สวัสดีค่ะคนสวย วันนี้แม่ <laughs> ไม่ได้อาดปากอะไรตรงไหนล่ะ ซื้อ สั่งมังคุดมา 1 โล เงาะ 2 โล ไม่ได้สั่งหรอกนะ ทุเรียน 1 โล โทรไปสั่งเขา เขาบอกว่ามีทุเรียนครึ่งโล ต้องสั่งออเดิร์ฟอย่างเช่นพวกนี้ 3 โล 100ไม่งั้นไม่มาส่ง แหมพอถึงพอเอามาส่งปุ๊บ บอกมีทุเรียน1 โลนะคะ กินไปมั่งแล้วเนี่ย มีทุเรียน1 โล อ้าวแล้วก็ไม่บอกกูกูจะได้ไม่ต้องสั่งเงาะกินบ่เมิด บางทีสั่งเพราะว่าเขาไม่มาส่งครึ่งโลอ่ะเสียเวลาเขา พอมาส่งปุ๊บบอกทุเรียน1 โลมี1 โลพอดีเลยพี่แอน เงาะ2 โลดีนะคุณสามีช่วยกินไปด้วย นี่ลูกสาวกินทุเรียน
ไข่
ทุเรียน ฮะ400 โล400เงาะกับมังคุด3 โล 100ชอบใจลูกสาวละ ไม่ใช่อะไรชู่ก็มีเช็ดแล้วนะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะ ทุเรียน
อย่าพึ่งนะ
ทุเรียน1 กิโล